ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วกะ ค่ะพาเดินทางคือเก่าเนาะค่ะก็มีเพื่อนร่วมทางค่ะหมู่มานำมื้อนี้ค่ะแล้วก็โชเฟอร์ก็คือคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้อง ค่ะ มาดามแจ๋วก็สิได้สบายสบายค่ะมื้อนี้นั่งถ่ายบรรยากาศเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิไปทางเก่าค่ะ แต่ว่าก็สิไปอีกหมู่บ้านหนึงเนาะค่ะ ไปเบิ่ง ชาเลนี่ล่ะค่ะ ไปหาเบิงก่อนเนาะค่ะ เตรียมตัวไว้เพื่อสิได้กลับไปเมืองไทยจั่งใดก็ติดตามมาดามแจ๋วมาเด้อค่ะสิพาไปเบิงบรรยากาศงามๆบนภูเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตามมาค่ะพี่น้องค่ะ ดอกไม้พี่น้องงามงาม ทุ่งดอกป๊อปปี้จ้ะ ยังสวยเลยค่ะ จ้ะอันนี้ก็ทางขึ้นเขาหมองเก่านะคะ เป็นเมืองที่เลื่อยๆกันไปอีกหน่อยนึงแต่ว่าตั้งใส่ถนนทางเดียวกันเนาะค่ะทางไปวาเล่ค่ะ
C'est par là pour
ก็สวยอยู่ค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็เลิศอยู่อากาศก็ดีค่ะ28 องศาแล้วค่ะตอนนี้ ถนนรถก็แล่นไปเรื่อยๆค่ะรถบ่ติดโอเคอยู่ค่ะมื้อนี้
Tournon, ça doit être par là. Je sais pas où.
ภูเขาข้างทางบรรยากาศ
Ça va pas être si haut que ça, hein.
ค่ะ
J'ai vu.
ค่ะใกล้สิฮอดจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้องก็เป็นหมู่บ้านในภูเขาค่ะ เป็นเมืองเล็กๆในภูเขา แถวนี้ก็สิทางขึ้นไปเซียงเนาะ ชื่อว่าเซียงเนาะค่ะ ภูเขาสูงๆพุ่นล่ะค่ะ ทางขึ้น อันนี้ก็เป็นข้างล่างเป็นหมู่บ้านเป็นหม่อง มีหม่องค้าขายเนาะค่ะหมู่บ้านใหญ่ๆในจักหน่อยค่ะ เฮาก็สิขึ้นไปทางเทิงพุ่นค่ะขาวๆค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาฮอดเมือง เซียงเนาะเป็นเมืองเมืองหนึ่งค่ะ แล้วก็ บรรยากาศก็งามๆแบบนี้แหละค่ะ บรรยากาศแบบในเมืองเนาะมื้อนี้ พากันมาหยุดกินข้าวก่อนสิขึ้นไปในเมืองค่ะ
Là, on part par la gauche, on contourne Manœuvre. Je sais pas s'il est une sortie, ça fait longtemps que je suis pas revenu.
บรรยากาศ เจ้าก็มีร้านอาหารข้างนอกหน้าร้อนเนาะ พามาเบิ่งหม่องนี้ ก่อนสิไปกินข้าวย่างหาเลาะร้านกินข้าวกัน บรรยากาศสวยๆในเมืองค่ะ ค่ะพี่น้องมาดามแจ๋วกับพา มาย่างในเมืองเนาะค่ะ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองเซียงเนาะค่ะ อยู่ทั้งก่อนสิขึ้นวาเล่เนาะค่ะ เอ้ยเลยวาเล่มาแล้ว อยู่ในโซนนั่นแหละค่ะ โซนเดียวกัน <laughs> เว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้องหิวข้าว ค่ะกับพามาย่างในเมืองเป็นเมือง เขาเอิ้นว่าโซนเมืองเก่าเนาะค่ะ นะคะก็สวยงามบ้านเมืองเพิ่นในเมืองก็สิสะอาดหูสะอาดตา ประมาณนี้ค่ะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นค่ะ สวยอยู่ค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้แนวกินข้าวก็มาฮอดหม้องกินข้าวล่ะพากันพักกินข้าวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรากลับไปต่อกินข้าวแล้วจ้ะแนวกินกันนี่ล่ะแฮมเบอร์เกอร์คือเก่าบ่มีส้มตำคือบ้านเฮาเนาะค่ะ <laughs> มามากินข้าวนำกันจ้า <laughs> โอ๊ยแกล้งแท้ค่ะมามากินข้าวนำกันพี่น้อง <laughs> Arrête เนาะ
C'est bon?
ค่ะอันนี้ก็ถนนไปออกจากร้านอาหารมาเนาะค่ะก็เป็นถนนไปเบิ่งหม่องชาเลหม่องนัดกันไว้เนาะค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งส่วนมากคนแถวนี้เขาเจ้าก็สิปลูกอันลูกอิหยังก็อาบิโกภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังก็บ่รู้เนาะค่ะเป็นคือจั่งลูกท้อนี่ล่ะค่ะแถวนี้ก็สิปลูกหลายค่ะเป็นการเกษตรกรเนาะค่ะส่วนมากอันนี้ค่ะก็มีหญ้าเนาะค่ะเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นก้อนๆไว้ค่ะตัดหญ้าแล้วเขาเจ้าก็ม้วนเป็นก้อนๆไว้คือห่อฟางบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
Regarde les terrasses.
Prenez la deuxième sortie sur route d'Italie. อันนี้ก็กำลังสิไปเบิ่งกันค่ะ
Ouais, c'est joli, hein.
ค่ะวิวข้างทางพี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะเป็นเทือกเขาของวาเล่เนาะค่ะถนนขึ้นไปก็แคบแหน่จักหน่อยค่ะสิประมาณนี้ล่ะค่ะสูงๆ
C'est peut-être lui devant. Mais je pense pas, je pense qu'il est déjà sur place. Ça m'étonnerait, hein. Un agent, il te donne rendez-vous en général.
ค่ะวิวข้างล่างก็สิประมาณนี้ค่ะหมู่บ้านเล็กๆในเทือกเขาเนาะค่ะไปนำขึ้นไปเบิ่งบ้านนำกันพี่น้องเนาะค่ะความเป็นอยู่ของชาวบ้านแถวนี้เนาะค่ะเขาเจ้าก็เฮ็ดเกษตรกรค่ะก็คือบ้านเราแต่ว่าก็มีโรงงานแล้วก็มีหม้องผลิตไวน์เกษตรกรก็ปลูกองุ่นปลูกอาบิโกแล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเลี้ยงวัวนมอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะก็มาเบิ่งบ้านกันค่ะแถวนี้ค่ะ
Il est à 200 mètres. Il est à 200 mètres.
Le chalet? Peut-être ça, hein.
บ้านงามๆค่ะพี่น้องดอกไม้งามๆบ้านเขาเจ้าปลูกไว้
35 mètres.
มาดามแจ๋วเป็นคนมักดอกไม้เด้อค่ะก็เลย
35 mètres.
ถ่ายให้เบิ่งแต่ดอกไม้
Tout droit.
ค่ะ นำมาเบิ่งบ้านนำกันมาซอยเลือกแหน่พี่น้อง ว่าสิโอเคอยู่บ่บ้าน
Encore.
ค่ะ พี่น้องกับพามาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ ชาเล่แถวนี้ค่ะ แต่ว่าโอ้ยทางขึ้นค่ะ หม้องจอดรถก็บ่มี ขยะอีกค่ะ
L'appel,
สวยค่ะ แต่ว่าวิวก็งาม บ่ไกลจากในเมือง แต่ว่าปัญหาก็คือนี่ทางขึ้นค่ะ
100 mètres carrés.
เป็นแบบนี้ล่ะ โอ้ย บ่ไหวค่ะพี่น้อง
Combien vaut le terrain ici?
เฒ่ามามันสิบ่ไหว ย่างบ่ออก ก็เลยต้องหาเบิ่งหม้องใหม่ต่อค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ รายการหาบ้านอยู่บ้านเช่าก่อนไปอยู่เมืองไทยค่ะ <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งต่อค่ะ ค่ะสิพาย่างข้ามสะพานนี่ค่ะ Bonjour touriste. Bonjour les touristes.
Salut.
<laughs> โอ้ย ปาด สิพากันข้ามไปหม้องนี้เด้อพี่น้องข่อยคือคิดย้านแท้ล่ะ สูงกะดอก <laughs> เบิ่งต้นไม้พี่น้อง สูง 6-7 เมตรพู้นล่ะ คิดย้านเนี่ย
Là,
Arrête, arrête.
Ok, courage. Bisous, bisous.
เบอร์ โอ้ย Arrête. ซาแบบซัว พวกฝรั่งสองคนเบิ่งแหน่พี่น้องมันยม มันไปตาสั่งตาสั่ง ผู้หนึ่งมันก็แล่นออกข้างหน้าผู้หนึ่งก็หยุ่ม Arrête. สิด่าสองคนสิซะเนาะ Arrête. ข่อยย้านพี่น้องหยุดหยุดเขาบอกให้เขาเจ้าหยุด เขาเจ้าก็แกล้งเบิ่งแน่พุ่นน่ะไปไหม Arrête อิชา Arrête ไปโก
Putain, il y a même Madame Gio. J'ai rencontré Madame Gio sur un pont, dis donc. On était au même endroit. Regarde ça, c'est une vraie star maintenant. On la voit partout, dis donc. Madame Gio, elle est partout. Putain, ça fout les jetons.
ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามแจวกะเอานี่ล่ะเนาะค่ะ เอาคลิป วิวเอาคลิปบรรยากาศ มาฝากพี่ๆน้องๆเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลายกะนี่ล่ะค่ะ ไปย่างไปเลาะเบิ่งบ้านแล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องนำเบิ่งมันแกล้งมันพากันแล่นสองคนนั่น ค่ะกะจังไดถามมาคลิปของมาดามแจ๋วเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อค่ะ ถ้าไผมักก็ติดตามมาดามแจ๋วเนี่ยค่ะ ก็นี่ล่ะค่ะช่วงนี้ก็คือบอกว่าเว้าไว้เนาะค่ะ ว่ากะสิพาไปเบิงวิวงามๆก่อน ก็จังค่อยเบิงชีวิตคน ต่างแดนเนาะค่ะสิพาไปเบิงอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ใจเย็นๆกันก่อนค่ะมาดามแจ๋วก็งานหลายน้ำหอมค่ะมื้อวันหยุดจังสิได้ออกก็พยายามสิลงคลิปดูๆเอาบรรยากาศมาให้เบิงเนาะค่ะเนาะ จังใดก็นี่ล่ะฝากติดตามในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ก็สู้ๆพี่น้องทั้งบ้านเฮาทั้งเมืองไทยเนาะค่ะ มาดามแจ๋วก็มีเรื่องบ่สำบายใจในจักหน่อยพี่สาวคนโตก็บ่สำบายแต่ว่าก็ พยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งก็ฝากใจส่งไปให้พี่สาวนำเด้อค่ะเด้อน้องคือฮอด ทุกคนสู้ๆค่ะช่วงโควิดคือกัน ก็ให้ทุกคนผ่านไป ได้ด้วยดีค่ะทั้งภาวะเศรษฐกิจเรื่องสุขภาพเนาะค่ะจังใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม คลิปมาดามแจ๋วจนฮอด นาทีสุดท้ายเนาะจังใดก็ ลาไปก่อนค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปหน้า